สวัสดีพี่น้องทุกคนนะครับในวันที่ 17 มีนาคม 2022 นะครับ ในวันนี้ให้เราได้ใช้เวลากับพระวจนะของพระเจ้านะครับพระพรจากมานาประจำวันเป็นโอกาสที่เราได้อ่านพระคัมภีร์ตามคู่มือเฝ้าเดี่ยวมานาประจำวัน เราก็ใช้คำถาม 4 ข้อนะครับเพื่อบันทึก เพื่อคิดไปด้วยกันว่าวันนี้พระคัมภีร์สอนหรือเปิดเผยเกี่ยวกับพระเจ้าอย่างไรบ้างนะครับ พระคัมภีร์วันนี้มาจากยอห์นบทที่ 14 ยอห์นตั้งแต่บทที่ 13 นะครับจนถึงบทที่ 18 เป็นช่วงที่พระเยซู รับประทานอาหารมื้อสุดท้ายกับพวกสาวก ล้างเท้าพวกสาวก อธิษฐานแล้วก็สอนนะครับชี้แจงความจริงเกี่ยวกับ การตายและการเป็นขึ้นจากตาย ของพระเยซูนะครับ ดังนั้นลองมาอ่านดูนะครับจากยอห์นบทที่ 14 ข้อที่ 1 ถึงข้อที่ 4 อย่าให้ท่านทั้งหลายวิตกเลยท่านวางใจในพระเจ้าจงวางใจในเราด้วย ในพระนิเวศของพระบิดาเรามีที่อยู่เป็นอันมาก ถ้าไม่มีเราคงได้บอกท่านแล้ว เพราะเราไปจัดเตรียมที่ไว้สำหรับท่านทั้งหลาย เมื่อเราไปจัดเตรียมที่ไว้สำหรับท่านแล้ว เราจะกลับมาอีกรับท่านไปอยู่กับเรา เพราะว่าเราอยู่ที่ไหนท่านทั้งหลายจะอยู่ที่นั่นด้วย และท่านรู้จักทางที่เราจะไปนั้น ขอบคุณพระเจ้านะครับใน วันนั้นสาวกคงงงนะครับ พระเยซูคาดเอวล้างเท้าพวกเขาพระเยซูบอกว่าพระเยซูกำลังจะถูกจับกุม ถูกอายัดแล้วถูกตรึงที่กางเขนตายนะครับ เขามีความวิตกเป็นอย่างมากในวันนั้น แต่พระเยซูกลับใช้โอกาสนี้ ในการหนุนใจนะครับให้เขาได้ติดสนิทเข้าสนิทอยู่ในพระองค์ใช่ไหมครับในยอห์นบทที่ 15 ที่ตามมา ให้รู้ว่าพระองค์ทรงเป็นพระเจ้านะครับและเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันกับพระบิดา ลองใช้คำถามนะครับที่เราใช้ประจำ คิดไปด้วยกันจดบันทึกไปด้วยกันนะครับหาสมุดหากระดาษ เพื่อจะจดไปนะครับว่าวันนี้เราได้ข้อคิดอะไรบ้างมีประโยชน์อะไรบ้างสำหรับชีวิตของเรานะครับ คำถามข้อแรกคือจากพระคัมภีร์วันนี้มีข้อไหนที่ แตะใจเราบ้างไหม มีข้อไหนเป็นข้อประทับใจนะครับพี่น้องลองอ่านทวนดู มีแค่4ข้อเท่านั้นเองนะครับลองอ่านดูซ้ำๆ ใช้เวลาอธิษฐานกับพระเจ้านะครับ เจ้าอยากจะสอนสิ่งใด ถ้ามีเวลาจะอ่านทั้งบทนี้อ่านตั้งแต่บทที่13ถึงบทที่18เลยก็ได้นะครับ หรือมีข้อไหนไหมจากตอนนี้ที่เราอยากเข้าใจเพิ่มเติม หรือเป็นข้อสงสัยนะครับเป็นสิ่งที่เราอยากเข้าใจ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ช่วยเราเหมือนกันนะครับไม่ว่าข้อประทับใจหรือสิ่งที่เราสงสัย สำหรับผมนะครับ ทั้งในภาษาฉบับแปลและในภาษาเดิม ประโยคนี้นะครับ เราจะกลับมาอีกรับท่านไปอยู่กับเรา หรือ รับท่านเข้ามาอยู่ในเรา รับท่านมาหาเรานะครับ ผมก็เลยคิดนะว่าจากตอนนี้ และสิ่งที่พระเยซูย้ำในบทที่ 15 ว่าถ้าเราอยู่ในพระเยซู ท่านทั้งหลายติดสนิทอยู่ในเรา และเราติดสนิทอยู่ในท่านทั้งหลาย เข้าสนิทใช่ไหมครับ พระองค์ทรงสถิตอยู่ในเรา ถ้าเราเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน ถ้าเราถูกสร้าง ถูกเรียกให้เข้าไปอยู่ในพระกาย และ พระวิญญาณของพระองค์อยู่ในเรา ไม่ว่าพระเยซูอยู่ที่ไหนนะครับ เราอยู่ที่นั่นกับพระองค์ด้วย ไม่ต้องกลัวนะครับว่าจะพลาดขบวนตกสวรรค์หรือขาดโอกาสไป ไม่ว่าพระเยซูอยู่ที่ไหน เราจะอยู่ที่นั่นด้วย และไม่ว่าพระเยซูจะอยู่ที่ไหนนะครับ ที่นั่นก็คือสวรรค์ ในตอนหลังจากนี้นะครับ ในข้อที่ 5 ตามมาเลย โทมัสเจ้าสงสัยนะครับ ที่เขามีข้อที่อยากเข้าใจเพิ่มเติมน่าจะทุกวันเลย โทมัสถามเลยจริงๆนะครับ บอกว่า แล้วพระเยซูจะไปไหน เราไม่รู้ว่าพระองค์จะไปไหน เราจะตามพระองค์ไปได้ยังไง ข้อที่ 6 นะครับ ยอห์นบทที่ 14 ข้อที่ 6 เลยตามมา ที่พระเยซูตรัสว่าพระองค์ทรงเป็นทางนั้น เป็นความจริงและเป็นชีวิต นะครับ ประเด็นสำคัญคือการที่เราได้อยู่ในพระเยซู และพระเยซูทรงอยู่ในเรา สวรรค์อาจจะไม่ใช่แค่สถานที่ที่เราจะไปเท่านั้น แต่หมายถึงการได้อยู่ร่วมกับพระเยซูในที่ที่พระองค์ทรงสถิตอยู่นะครับ พี่น้องมีข้อประทับใจอะไรหรืออยากเข้าใจอะไรเพิ่มเติมหรือมีข้อสงสัยอะไร ลองมาแบ่งปันกันดูได้นะครับ ถามข้อที่2นะครับ คือจากพระคัมภีร์วันนี้เราเห็นลักษณะของพระเจ้าอย่างไรบ้าง พระคัมภีร์เป็น ความจริงเกี่ยวกับพระเจ้านะครับ แล้วพระเยซูบอกว่าพระองค์เองเนี่ย สะท้อนให้เราเห็นพระบิดาที่เรามองเห็นไม่ได้ด้วยตาได้อย่างชัดเจนที่สุดแล้ว ดังนั้นลักษณะอย่างแรกเลยที่เห็นคือการวางใจในพระเยซู คือการวางใจในพระเจ้า ถ้าไม่มีพระบุตรไม่มีพระบิดา ถ้าไม่มีพระบิดาคนนั้นก็จะไม่มีพระบุตรนะครับ พระเจ้าของเราไม่ได้แตกแยกกันแต่เป็นหนึ่งเดียว เรามีพระเจ้าเดียวนะครับ แต่เราเห็นใช่ไหมในช่วงนี้อาจจะมีกระแส ความเชื่อหรือการเน้น พระคัมภีร์แบบผิดนะครับ ว่าพระเยซูกับพระบิดาเป็นบุคคลเดียวกัน พระคัมภีร์เห็นต่างนะครับ พระเยซูไม่ใช่พระบิดานะครับ ไม่งั้นตอนนี้คงแปลกมากเลยนะ ท่านวางใจในพระเจ้าจงวางใจในเราด้วย อ้าวก็วางใจในพระเจ้าก็ต้องวางใจในพระเยซูอยู่แล้ว หรือในข้อนี้นะครับ ในพระนิเวศของพระบิดามีที่อยู่เป็นอันมาก ถ้าไม่มีที่อยู่เราคงได้บอกท่านแล้วอ้าวก็เป็น บ้านพระนิเวศของพระองค์เองก็จริงนะครับ แต่เห็นไหมครับเราไปจัดเตรียมที่ไว้สำหรับท่านทั้งหลาย มันจะดูผิดแปลกหรืองงไปมากนะครับ พระบิดาคือพระบิดา พระเยซูพระบุตรคือพระเยซูพระบุตร พระวิญญาณบริสุทธิ์คือพระวิญญาณบริสุทธิ์นะครับ ขอบคุณพระเจ้านะครับคริสตจักรแสงสว่างมี การสัมมนานะครับนำโดยท่านดร.เอสลาโมทนาพระคุณนะครับพูดถึงพระวิญญาณบริสุทธิ์ซึ่งพูดไว้อย่างดีเลย ไม่ว่าพระบิดาไม่ว่าพระบุตรหรือพระวิญญาณบริสุทธิ์นะครับ เป็นบุคคลที่แตกต่างกันในพระเจ้าเดียว เรามีพระเจ้าองค์เดียวที่เป็นสามบุคคลภาพแบบนี้นะครับ นอกจากนั้นพระลักษณะของ พระเจ้าที่เราเห็นในตอนนี้นะครับยังบอกด้วยว่าพระเยซูมีสิทธิ์ในสวรรค์ พระเยซูทรงกลับไปจัดเตรียมที่ไว้สำหรับเรา และเราวันหนึ่งจะได้อยู่ร่วมกับพระองค์ พระองค์อยู่ที่ไหน เราจะอยู่ที่นั่นด้วยกับพระองค์ คำถามข้อที่3นะครับคือจากพระคัมภีร์วันนี้ เราเห็น ลักษณะของมนุษย์อย่างไรบ้าง จากตอนนี้นะครับเราเห็นลักษณะของมนุษย์อย่างไรบ้าง อย่างแรกเลยในข้อ1นะครับอย่าให้ใจของท่านทั้งหลายวิตกเลย แสดงว่าความวิตกเป็นเรื่องปกติของมนุษย์ทุกคนนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ในเรื่องชีวิตหลังความตาย ที่มนุษย์ทุกคนคิด ถ้าไม่คิดแปลว่าเรากำลัง ปล่อยเรื่องนี้ที่เป็นเรื่องสำคัญมาก ผ่านไปโดยที่ไม่ใช้สมองคิดเกี่ยวกับมันเลย แต่ถ้าคิดนะครับโดยปราศจากพระเจ้า เราจะได้ผลเป็นความกังวล ขอบคุณพระเจ้าที่การเชื่อวางใจในพระเยซูนะครับ ให้ความมั่นใจอย่างสุดขีดกับเรา เพราะพระเยซูสัญญาเองบอกว่าท่านวางใจในพระเจ้าจงวางใจในเรา บ้านของพระบิดามีที่อยู่เป็นอันมากและเราจะไปอยู่ด้วยกันกับพระองค์ นี้ทำให้คิดถึงลักษณะอีกอย่างหนึ่งนะครับของมนุษย์นะครับ มนุษย์ทุกคนอยากไปสวรรค์ แต่ไม่ใช่มนุษย์ทุกคนอยากอยู่กับพระเจ้านะครับ เป็นเรื่องน่าแปลกนะครับพี่น้องลองคิดถึงคนในสังคมหรือแม้แต่ตัวเองดูดีๆเราอยากอยู่กับพระเจ้าเปิดชีวิตของเราเปิดความคิดทุกอย่างที่เราเป็นกับพระเจ้าตลอดเวลา 24 ชั่วโมงไหม วันหนึ่งเราจะไปอยู่ในที่ที่อยู่ต่อหน้าพระพักตร์พระเจ้านะครับ แม้แต่ตอนนี้ที่เรามองไม่เห็นพระเจ้าไม่ได้อยู่กับพระเจ้า พระเจ้าก็ยังมองเห็นชีวิตทุกองค์ประกอบ รู้จักทุกความคิดของเราอยู่ดี แต่เราที่เป็นคนบาปอยากหนีห่างจากพระเจ้าให้ไกล ไม่อยากอยู่กับพระเจ้าแต่อยากอยู่ในสวรรค์ของพระองค์ เป็นเรื่องน่าแปลกนะครับ อยากอยู่ในบ้านของพระเจ้า แต่ว่าไม่อยากอยู่กับพระเจ้าหรือรู้จักพระเจ้า ขอเราอย่าเป็นอย่างนั้นนะครับ เราอยากอยู่ในสวรรค์ของพระเจ้า และพระเยซูอยู่ที่ไหนเราอยากอยู่ที่นั่น อยากอยู่กับพระองค์ตลอดไปเพราะว่าพระเยซูอยู่ที่ไหนก็ตามที่นั่นเป็นเหมือนสวรรค์แล้ว นะครับ คำถามสุดท้ายคือ จากพระคัมภีร์วันนี้พี่น้องลองใช้เวลาสักครู่หนึ่งนะครับคิด มีสิ่งใดไหมที่พระเจ้ากำลังบอกกับเรา หนุนใจเรา มีสิ่งไหนไหมที่ เราควรจะเก็บมาและเป็นสิ่งที่เปลี่ยนแปลงแก้ไข นำมาใช้ในชีวิตของเรา หรือมีใครบ้างไหมนะครับที่เราคิดถึงเมื่ออ่านพระคัมภีร์ตอนนี้ มีใครบ้างไหมที่เราต้องอธิษฐานเผื่อในตอนนี้มีใครบ้างไหมที่เราต้องส่งข้อความไปหนุนใจโทรศัพท์ไปทักทาย ใช้เวลานี้ด้วยกันนะครับเราอธิษฐานด้วยกัน พระบิดาเจ้าเราขอบคุณพระองค์สำหรับคำ หนุนใจ และคำย้ำของพระเยซูว่าเมื่อเราอยู่กับพระองค์ เราไม่จำเป็นต้องวิตกอีกต่อไปว่าชีวิตจะเป็นอย่างไรต่อไปหรือชีวิตหลังความตายนั้น เราจะไปอยู่ที่ไหน เพราะว่าพระเยซูอยู่ที่ไหนเราจะอยู่ที่นั่นแน่นอน เมื่อชีวิตของเราเข้าสนิทอยู่ในพระองค์และพระองค์เข้าสนิทอยู่ในเรา เราติดสนิทกันและเป็นหนึ่งเดียวกัน พระเจ้านำชีวิตของเราพระเจ้าที่ เราอยากจะให้พระองค์ มีส่วนร่วมในทุกส่วนของชีวิตของเรา และอยากอยู่ในทุกที่ที่พระองค์ใช้เราไป เพราะว่าพระเยซูอยู่ที่ไหนที่นั่นเป็นเหมือนสวรรค์แล้วของเรา บิดาเจ้าเรารู้ว่า พระเยซูจะกลับมาและนั่นเป็นความหวังใจและสิ่งที่เรารอคอย เรารอคอยด้วยความชื่นชมยินดีพระเจ้าขอพระองค์ทรงนำชีวิตของเราในวันนี้ และ พรุ่งนี้และต่อไปจนกว่าพระองค์เสด็จกลับมา เราอธิษฐานด้วยกันในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน ขอบคุณพี่น้องทุกคนที่ร่วมติดตามนะครับ ขอการเสด็จกลับมาของพระเยซูเป็นความหวังใจของเราเป็นสิ่งที่เรารอคอยนะครับ พระเยซูอยู่ที่ไหนวันหนึ่งเราจะได้อยู่ที่นั่นร่วมกันกับพระองค์ สำหรับวันนี้นะครับสวัสดีครับ